ก็โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมารีวิวอ่าการ์ดมิวตัวนี้ผมผมจะใช้จี้ อ่าประมาณนี้นะผมตั้งแต่อ่าหมวก โอ้ หมวกนะผมหมวกนักแข่งแล้วก็อ่าเข็มทิศแล้วก็ อะไรอ่ะอุปกรณ์เขียนแบบนะผมแล้วก็อันนี้แล้วกันเอาไว้ป้องกันแล้วกันไม่มีอะไร แล้วก็คือตัวที่ตัวการ์ดมิวดาร์กมิวเนี่ยเรียกว่ามีความสามารถอยู่ตรง เรื่องของอันนี้ผม เหมือนตั๋วด่วนนะผมในตั๋วด่วนก็คือสามารถ อ่าเที่ยวได้ทันทีโดยไม่ต้องรอหนึ่งตานะผมแล้ว skill ทีมนี่ก็ อ่าเป็นเรื่องของกล่องบินนะผมคือถ้าเราเล่นกับเพื่อนคนไหน อ่าเพื่อนคนนั้นก็จะได้รับความสามารถนี้อ่าตามไปด้วยนะผมเป็นการอ่าร่วมทีมกันผมเดี๋ยวเราไป เล่นแบบทีมกันดูกันผมจะไปหาน้องคนหนึ่งดูว่าพอได้ไหม คือผมเข้ามาดูแล้วล่ะทีนี้เห็นมีเล่นอ่ะแต่เดี๋ยวดูว่าเขาเขาจะเล่นได้ไหม ถ้าไม่จริงผมอาจจะต้องไปหาคนอื่นเล่นดูกันอันนี้เป็นเล่นแบบทีมนะผม
สวัสดีค่ะ
ต้องก็คือต้องรีวิวเป็นเป็นหน้าแบบทีมไปละกัน นี่ขอน้องพีรวิทย์ละกันไม่รู้พอจะได้ไหม เดี๋ยวเราชวนไปแป๊บหนึ่งก่อนละกันนะผมรอแป๊บหนึ่ง อืมไม่ก็ลองเด็กวังสองดูกัน เงียบกริบ อ่า ตอนนี้ไม่เล่นอยู่สามคนนะเงียบกริบ <laughs> ไม่มี เดี๋ยวพยายามชวนน้องพิรวิทย์แล้วกันอ้าว น่าจะน่าจะเดี๋ยวรอสักครู่คงจะมานู่น อืมไม่สามารถ เอางี้กันเดี๋ยวผมจะ <coughs> ใช้วิธีสุ่มเล่นอะไรนะครับว่า อ่าพอจะไปรอดไหม <laughs> ผมขอลองแบบนี้แล้วเอ้ยเอ้ยต้องแข่งทีมสิ อ่าผิดอันผิดอันเอาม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 า
สวัสดีค่ะ
นี่มีไม่มีมันรีวิวเดี่ยว เอารีวิวทีมนะผมรีวิวทีม เอาลองประเทศไทยก็ได้เอาลองดู เอาแบบประเทศแบบว่ามาตรฐานแล้วกัน
ยินดีต้อนรับค่ะ
ไม่มีคนเล่นนะ <laughs> มันจะมีคนเล่นไหมเนี่ย หรือจะลองอวกาศอีกทีนึง เดี๋ยวขอลองอวกาศดูมีคนเล่นไหม
มาเลยมาเลย
อืม เดี๋ยวขอลองไปที่แชมเปี้ยนลีกดูแล้วกันมันจะมีตอนนี้ไม่รู้ว่าเปิดให้เล่นหรือยังไม่แน่ใจนะ อืม ยังไม่เปิดเลยเป็นฐานที่หัดเทพโอ้ยหัดเทพเล่นยาก <laughs> อันตรายมากครับผม เอางี้เดี๋ยวผมขอรีวิวแบบเดี่ยวดูก่อนแล้วกันว่าเป็นยังไงนะผม เล่นทีมยังหาไม่เจอเลย เดี๋ยวขอลองเล่นแบบเดี่ยวดูก่อนแล้วกัน จ <coughs> ริงๆถ้าเล่นทีมจะดีกว่าเพราะว่า อ่า คู่ทีมเราจะได้รับความสามารถพิเศษ ร่วมกันนะผมจะได้มีกล่องเป็น
ยินดีต้อนรับค่ะ
ที่ดีนะผม
เริ่มเกม
อันนี้เดี๋ยวลองรีวิวเดี่ยวดูก่อนแล้วกันว่าเป็นยังไงนะผม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเย้
อีเจี๊ยบทุกครั้ง
และเล่นเป็นคนแรก
เบื่อจังเลย
เลย
<laughs> เล่นมาหลายตาเจี๊ยบนี่เยอะมากผมทำไง
ตาฉันแล้ว
แก้ไม่ค่อยได้ผม
แปด
ทอยไม่ค่อยแม่นนะผม อืมมิวยังทอยไม่ค่อยแม่นนะผม เช้าเช้าอยู่เพิ่งตาแรกเอง
หก
อืม ไม่รู้กล่องบินของอ่าดาร์คเทพีมิวจะทำงานไหม
แล้ว
เพราะเพิ่งใช้เป็นครั้งแรกเองนะเนี่ยยังไม่ได้ ยังไม่ได้ใช้ถูกเลยเนี่ยเพิ่งอัพเสร็จ
ห้า ตาฉันแล้ว หก
อืมได้แล้วผมหก ตัว Dark เทพีมิว เนี่ยก็เอฟเฟกก็ไม่ได้ต่างกับ เอ่อตรงนั้นเอ่อตัวเก่าเท่าไหร่นะผมเพียงแต่ปีกจะเป็นสีดำนั่นเอง นี่สร้างสามหลังด้วยเหรอ
ตาฉันแล้ว
ไปเลย
สิบเอ็ด
อ่ะถึงพอดีเลยไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
Double สี่
แน่ รายกะรายกะ
Double สิบสอง
อืม จะไหวไหมเนี่ย
สี่ ตาฉันแล้ว
เอาเบอร์สิบก็ได้อะ
Double สิบ
อืม
ตาฉันแล้ว
ยึดได้ไหมลองยึดดู
สาม
ยึดไปเลยผมยึดเลย
ไม่นะ ยึดดาวได้แล้ว
อืม
สร้างโคโลนี
หนึ่ง color นะผม
สี่
ไอ้ยา
ตาฉันแล้ว
เบอร์เจ็ดเนาะ
หก
หกก็ไม่เป็นไรหกก็หก อ่ะโอเคมาเลย
สร้างโคโลนี
เช็คดักมือไว้ก่อนนะผม
Double หก
เงินเหลือน้อยจังเลย
Double แปด
กล่องบินยังไม่ทำงานเลยนะผม
เก้า
อืม เมืองเยอะจังเลยอ่ะ
เสี่ยงดวง
โอ้โห แย่แล้ว <laughs> โอ้ย
เจ็ดเนี่ยตาฉันแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้กินผม
สาม
อ่ะไป
ไม่นะ
จ่ายแพงอ่ะ
ยึดดาวได้แล้ว
เล่นกับเจี๊ยบนี่จ่ายแพงนะผม
ตั้งโคโลนี
อืม ยึด <laughs> เอาเงินมาก็ได้ไม่เป็นไรโอ้โหแต่กล่องบินทำงานดีจังเลยอ่ะ
ดาวถูกยึดไปแล้ว
อืม มีสามล้าน
ดับเบิล สอง
ยึด
ไม่นะ
อ่ะทำงานแล้วโอ้
ยึดดาวได้แล้ว
ยดีมาก
ตั้งโคโลนี
อ่าแต่ตัวด่วนยังไม่ทำงานนะผม <laughs> รอก่อน แล้วก็ที่อะไรอ่ะ ทำเป็นแลนด์มาร์คไม่ทำงานยังไม่ยังไม่แสดงผลนะผม
ตาฉันแล้วเลือกดาวที่ต้องการเลย
อ่ะตรงนี้ได้ อืม
ดับเบิลสอง
ไอ้ยาพายุแม่เหล็ก เอ้ย <laughs> ทำอะไร
ห้า
โอ้โหดูเด็ดดูดูดูกัดจะลงนั้นแง่เลย
เจ็ดฉันแล้ว
ห้า
ห้า
เลยทำงานไหม
ไม่นะ
โอ้
ยึดดาวได้แล้ว
อ่าสามหลังทำงานนะผมโอเค
ตั้งโคโลนี
อืม
ดับเบิลสิบสอง
โอ้โหรีบมาเลย <laughs> เจี๊ยบมาเลย
ตั้งโคโลนี
เจี๊ยบมาแล้วเว้ย
สี่
ยืด เบื่อเลยอ่ะ
เย้ ตาฉันแล้วยึดไปแล้ว
เบอร์เจ็ดเนาะ
เจ็ด
กันก่อนกันไว้ก่อน เสียวนะผมเดี๋ยวเขามายึดของเรา
สิบ
อ่า
ตาฉันแล้วตั้งโคโลนี
ขอเบอร์ห้าแล้วกัน
ห้า เสี่ยงดวง
ไปเลย
เลือกดาวที่ต้องการเลย
นี่เลย แม่
ไม่นะ ยึดดาวได้แล้ว
ก็จบไปหนึ่งตาก่อนแล้วกันยังหาทีมเล่นได้เล่นไม่ได้เลยผม ก็รีวิวให้ดูซะหนึ่งตาก่อนเอามาสีของขวัญ โอ้ยน่าจะตรงกลางเนาะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ก็เดี๋ยวจบไปหนึ่งตาก่อนแล้วกันเนาะรีวิวเดียวไป หาทีมเล่นไม่ได้นะผมก็โอ้ยมีระบบลีกเนาะแต่เดี๋ยวค่อยเข้าไปเล่นต่างหากกันโอเคครับเดี๋ยวรีวิว อ่าให้ดูความสามารถของเทพีมิวประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะผมโอเคครับ ก็เดี๋ยวอันต่อมานี่จะขออ่ารีวิว การ์ดดาร์คลูซี่แล้วกันผมใช้อ่าจี้ประมาณนี้ผมตั้งแต่หมวกอ่าแล้วก็ กล่องบินนะผมแล้วก็ริบบิ้นบินแล้วกันอ่าแล้วก็ธงนะผมแล้วก็ตัวด่วนนะผม เดี๋ยวเข้าไปที่แผนที่อวกาศละกัน หรือเอาโลกก็ได้เนาะเดี๋ยวลองโลกดูอาจจะมีคนเล่นนะผมอันนี้รีวิวเดี่ยวได้เลยเพราะว่าไม่ไม่ไม่ได้เป็น skill ทีมนะผม
ยินดีต้อนรับค่ะ
มีคนเล่นไหมเอ่ยอ่ะมีนะผมอ่ะไปที่โลก
เริ่มเกม
เดี๋ยวมาเล่นกันนะผมว่าว่าเป็นยังไง
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนถ้าเล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
เล่นกับเอลเซียน ประมาณนี้ผมชื่ออนูผมอนู
ตาฉันแล้ว สี่
อืม สังเกตว่าตัวละครของดาร์คลูซี่เนี่ยทุกครั้งที่มีการเคลื่อนไหวจะมีกลุ่มควันดำออกมาให้เห็นนะ
ตาฉันแล้ว double สิบสอง
เอ้าเลยเหรอ
เลือกเมืองได้เลยตาฉันแล้ว
เบอร์เก้าเนาะ
หก
เอาไม่ถึงความแม่นยังไม่ค่อยมีนะผม
แปด
อืม
ตาฉันแล้ว double สี่ ตาฉันแล้ว double สิบสอง
นี่ไม่ได้เอาสามหลังมานะผม ใส่เป็นสองไปก่อน
ตาฉันแล้ว แปด
อืม จะไปที่
แปด
อ่าเที่ยวรอบโลกดูนะผมว่า ทำงานว่าจะทำงานเอ้ย
เจ๋งอะ
ธงทำงานไหมเอ่ย
ตาฉันแล้วเมืองถูกยึดไปแล้ว
เบอร์สิบเนาะ
สิบ
อืม ธงไม่ทำงานนะผม
double หก double สิบ
อืม เพิ่มค่าผ่านทางงั้นเหรอ
double สิบสอง
อืม
ตาฉันแล้วเมืองที่ต้องการได้เลย ตาฉันแล้ว double สิบสอง
โอ้โหไปแพงเลยอ่ะ
ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้วแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
อืมสิบสองเนาะ
สิบเอ็ด สอง
อือหือ นี่กล่องบินจะทำงานหรือเปล่าเนี่ย
สี่
อืมเตียวเซียนเบิ้ลนะผม
หก
เย้
ตาฉันแล้ว
สิบสองเนาะ
เก้า
ไม่ถึงแฮะ อ้าวตัดมือซะละโอ้เซ็ง
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค สอง ตาฉันแล้ว สอง
อืม
ตาฉันแล้ว
เอาไปเบอร์สิบเอ็ดนะผม
ห้า
นะไม่ถึงโอ้โห
ไม่นะ
แกล้งกันเหรอ อย่าแกล้งกันสิ
สี่
โอ้
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ย เบอร์หก
แปด
เฮ้ยแปดเลยเหรอโหเดี๋ยว
ไม่นะ
ยืด
ยึดเมืองได้แล้ว
เอาแค่นี้พอ เดี๋ยวตังค์หมด
ห้า ตาฉันแล้ว
สิบสองนะผม
สิบ
เบิ้ลสิบ
ตาฉันแล้ว
เอ่อพอไม่เอ่ยสามล้านไม่พอเนาะ งั้นไปเบอร์สิบเอ็ดก่อน
สิบเอ็ด
อืม เอาแค่นี้พอ
สิบ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนเล่นยากแฮะ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เบอร์เก้า
สิบ
สิบเลย
ห้า
อืม
เจ๋งอ่ะ
เล่นยากแฮะ
เมืองตาฉันแล้ว
อ่าใส่ต้องสามใช่ไหม เบอร์แปด
เจ็ด
เจ็ด
สร้างแลนด์มาร์ค สิบ เย้ สาม
เออน่าชวนคนนี้เล่นนะ
เสี่ยงดวง
แลกไม่ได้เนาะ กล้าแลกเปล่า
ตาฉันแล้ว
ไม่แลก
หก
ไม่ได้เอาสามหลังมาเสียดาย น่าจะเอามา
แปด เย้แล้ว
เบอร์เบอร์เก้าลองดูนี่ได้ไหม
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดแทนนะผม ตอนนี้ประหยัดประหยัดงบก่อนนะผม
Double แปด
เงินเหลือน้อยแล้ว
เสี่ยงดวง แจก World Cup Double สิบสอง ตาฉันแล้ว
เบอร์เจ็ดเหรอ
เจ็ด เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
เอาเลย
ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
อืม
ตาฉันแล้ว
เบอร์โอ้เบอร์เก้า
เก้า
อืม
เจ็ด เย้ เมืองถูกตาฉันแล้วต้องการได้เลย
อ่ะตรงนี้ก่อน
สร้างแลนด์มาร์ค
อืม
เก้า
อ่ะมาเงินมา
เย้แล้ว
ไม่ยอมจ่ายด้วย ไปเบอร์ห้าได้ไหมลองดู
เก้า
โอ้เก้าเหรอเก้าเก้า
เสี่ยงดวง
แลกเปลี่ยนเมือง เอาเลย
เลือกเมืองที่ต้องการเลย
อ้าวชนะไปนะผมเป็นโทริซึม
ยอดนักลง
ดวงดีครับผมก็ชนะไปหนึ่งตาแล้วนะผมโอเคครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ